I want you out in the pouring rain. I want you down on your knees, praying to God that I feel the same. I'm right here, baby, so please hold me up, tie me down.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองซีเรียมนะครับ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเมียนมานะครับ เรามาเที่ยวกันที่เจดีย์เยเลพยานะครับ ซึ่งอยู่ปากแม่น้ำอิระวดี อยู่ที่เมืองสิเลียมนะครับ หรือที่ชาวอังกฤษเรียกว่าเมืองตะละยิน คนเมียนมาเรียกเจดีย์เจ้าตันเยเลพยา เชื่อกันว่าสร้างโดยเศรษฐีชาวมอญในยุคที่อาณาจักรมอญรุ่งเรืองนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช 877 หรือประมาณพันกว่าปีมาแล้ว ตอนที่สร้างเศรษฐีมอญท่านนี้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า 1. ถ้าน้ำไม่ท่วม ขออย่าให้ท่วมองค์เจดีย์ 2. ถ้ามีคนมากราบไหว้จำนวนมากๆ ก็ขอให้ไม่มีวันเต็มล้นพื้นที่ และข้อที่ 3 นี้สำคัญมากๆเลยครับเพื่อน ผู้ใดที่มาทำบุญเพื่อบูรณะต่อเติมเจดีย์ขอให้ทำการค้าเจริญก้าวหน้าทุกท่าน ในชาตินี้ทันที เมื่อเราดูจากแผนที่ Google นะครับ ประเทศเมียนมาจะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ แล้วเจดีย์เยเลพยานี้ที่เรากำลังจะไป จะอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเมียนมา แล้วอยู่ห่างจากเมืองย่างกุ้ง ระยะเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งหรือ 45 กิโลเมตร เจดีย์เยเลพยาจะเป็นเกาะเล็กๆ อยู่กลางแม่น้ำ อยู่ปากแม่น้ำอิระวดีอีกทีหนึ่งของเมืองสิเลียมนะครับ ซึ่งหากใครที่จะมาที่นี่จะต้องใช้เวลาไปกับค่อนวันเลยนะครับ น้อยคนที่จะได้มาสักการะที่นี่ ถือว่ามีบุญมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมเลยดั้งด้นพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองสิเลียม แล้วก็มาที่เจดีย์เยเลพยานะครับ ซึ่งจะได้เห็นกับตาว่าที่นี่สวยงามและ Amazing มากๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดิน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 เพื่อจะไปถึงบริเวณจุดขึ้นเรือนะครับ เพื่อนๆเห็นว่ามีเรือหางยาวแล่นผ่านไปมานะครับ
โอ้ย very beautiful อ่ะโอ้ย very beautiful อ่ะเพราะว่ามัน beautiful most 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 everywhere ที่ I come here เนี่ย
ดูดิขนาดผมเพิ่งมาเห็น ผมก็ตื่นเต้นและตกใจ
โอ
พูด้ภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเลยครับ
beautiful อ่ะ
มันสวยจริงๆเลยนะครับ เวลาเห็นของจริงต้องมาชมให้ได้นะครับผม นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศสองข้างทางครับจะเห็นว่ามีแม่ค้า แล้วก็มีร้านค้าต่างๆนะครับ แม่ค้าเมื่อเห็นนักท่องเที่ยวก็จะวิ่งมากันเลยครับ มาเพื่อขายดอกไม้นะครับ มีขายดอกไม้เพื่อให้เราไปสักการะ นอกจากนี้ผู้คนนิยมมาสักการะพระอุปคุต
Yeah, I see.
ชาวเมียนมาเชื่อว่าพระอุปคุตจะบันดาลให้มีกินมีใช้ไม่ขาดและมีโชคลาภ ซึ่งวิหารของพระอุปคุตจะอยู่ทางด้านหลังขององค์เจดีย์ถูกสร้างยื่นออกมาจากเกาะเล็กน้อย เพื่อให้อยู่ใจกลางน้ำจริงๆ จากท่าเรือนะครับจะเจอยักษ์เฝ้าประตูทางเข้าสองข้าง ตามความเชื่อถ้าปวดท้องให้เอามือไปลูบท้องยักษ์แล้วจะหาย ศิลปะภายนอกสวยงาม และภายในประดิษฐานพระพุทธรูปหินอ่อนที่สวยงามมาก เราจะสังเกตเห็นเสาหงส์อันเป็นสัญลักษณ์ของมอญอีกด้วย และอย่างที่บอกกันไปนะครับว่าจะมีอีกด้านหนึ่งที่มีวิหารยื่นไปในแม่น้ำเป็นที่ประดิษฐานของพระอุปคุตหรือพระบัวเข็ม พระปางแหงนหน้ามองตะวันและมือล้วงบาตรเขาว่าเพราะท่านบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่สะดือทะเล เวลาฉันจึงต้องแหงนหน้าคอยมองพระอาทิตย์ ท่านมีความแก่งกล้าสามารถเอาชนะมารจนมารสำนึกได้เกิดความเลื่อมใสพระพุทธเจ้าในที่สุด ที่ด้านล่างใกล้กับวิหารนี้เป็นท่าน้ำสำหรับให้อาหารปลาอีกด้วย ในวิหารยังมีรูปวาดสวยงามและสอนคติธรรมให้กับคนทั่วไปอีกด้วย ช่วงที่ผมไปฝนก็ตกปรอยๆ แต่อากาศเย็นชื่นใจ ผมไม่กลัวฝนเลยนะครับ เดินเล่นเที่ยวชม มีความสุข ที่ผ่านมาผมทำงานอย่างหนัก ผมเลยรู้เลยว่าการที่ผมตัดสินใจมาแบ็คแพ็คเที่ยวคนเดียวครั้งนี้ทำให้ผมได้พบประสบการณ์ดีๆ ได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วได้พบสิ่งดีๆ อีกเยอะ โดยเฉพาะประเทศพม่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่สวยงาม รอผมอีกมากมาย แล้วผมจะมีคลิปดีๆ และคลิปที่น่าตื่นเต้น ภาพสวยๆ และรีวิวเด็ดๆ มามอบให้กับเพื่อนๆฟังอีกนะครับ เสียงระฆังที่ผมตีนั้นยังคงก้องกังวานอยู่ในหูของผม เพื่อเตือนสติผมจะได้ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท และทำให้ผมมีแรงฮึดสู้ในวันข้างหน้า อยากให้เพื่อนๆมีกำลังใจ และก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ เช่นกันนะครับ แล้วอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนและมาเที่ยวกับผมนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมกด Subscribe ติดตามให้น้องใหม่คนนี้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ และคลิปที่เด็ดกว่านี้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ กด Subscribe เลย กด Subscribe <laughs> กดเลย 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 ขอบคุณครับ
พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา แต่มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
กด Subscribe ให้ด้วยนะ
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา